สวัสดีค่ะทุกคนคิดถึงกันไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาสนุกกันนะคะ ยูกิสึรัสโซโคยต้องนะโฮ
เข้าใจอาการนี่คืออะไรไม่เข้าใจทำไมยิ้มให้ฉันไม่เข้าใจทำไมชอบฟังแล้วก็ชอบเธอทุกวัน
HAPPYTAIL แปลงร่าง
ขอได้ไหมหัวใจของฉันน่ะ
เย้ โอ้ยวันนี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะแบบเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้มาแสดงที่นี่นะคะก็สวัสดีทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวขอพวกเราแนะนำตัวกันก่อนเนาะสวัสดีค่ะพวกเรา
ใช่
Happy Tail
ก็แนะนำตัวกันก่อนเนาะเริ่มจากฝั่งไหนดี
อ่ะคนนี้ก็ได้
ให้น้องตั้งตาบ้าง สวัสดีค่ะมิวจิ HAPPYTAIL สีม่วงโลลี่ไลแลคค่ะ
เก่งมากวันนี้ สวัสดีค่ะอิมู HAPPYTAIL สีชมพูกีฬากีฬาพิงค์ค่ะ เย้
สวัสดีค่ะมาจิ HAPPYTAIL สีน้ำเงินคอฟฟี่คอมอค่ะ
มาจี โอ้ใหญ่ตลอด
สวัสดีค่ะมามี HAPPYTAIL สีเขียวโคโลกีนค่ะ
มามี เอาเลยจ้า
ก็คือพี่ได้ตั้งตามาหนูก็ตั้งตากลับไปเลย
อ่ะวันนี้พวกเราก็ได้มาอยู่ณที่นี้แล้วเพลงที่เพิ่งจบไปเมื่อกี้เพลงชื่อว่าอะไรคะเคยโนมาโฮ ก็เป็นซิงเกิลที่ 6 ของพวกเราแล้วนะคะก็ยังไงก็ฝากพวกเราวงกระตุยเอาไว้ในหัวใจทุกๆคนด้วยนะคะพวกเราก็เป็นวงไอดอลสไตล์สาวน้อยเวทมนต์นะคะถ้าเกิดใครชื่นชอบเราวันนี้ก็สามารถแวะมาหาพูดคุยกันที่บูธได้ด้วยเนาะ
อุ้ยแต่ว่าเรายังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่ วันนี้เราก็ขนเพลงต่างๆมาด้วยนะคะก็ยังไงก็อยากจะสนุกกันให้เต็มที่เลยเนาะใครเชียร์ได้เชียร์ใครร้องได้ร้องใครเต้นได้เต้นนะคะ อยากได้ยินเสียงเชียร์เยอะๆจังเลยค่ะ
แบบนี้ขอต้องแบบว่าเสียงเชียร์ดังๆแล้วนะ
ขอแบบสักหนึ่งทีได้ไหมขอเทสหน้ามาค่ะ
ขอ
หนึ่งพร้อมกันนะหนึ่งสองสาม เย้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเพลงต่อไปกันเลยไหม
ได้เลย
เย้งั้นเป็นเพลงที่ทุกคนจะต้อง
งั้นเพลงต่อไป
ไม่รู้ทุกคนที่หมายถึง1 2 3 4 5
ไม่ต้องแบบทุกคนเลย
ทุกคนเลยเนาะก็เป็นซิงเกิลแรกของพวกเราค่ะมีชื่อว่าใจลอยนะคะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รับชมด้วยนะคะ
ใครเต้นได้ช่วยกันเต้นนะ
ต้องการอะไรจะได้รู้ในใจของฉันจู่ๆก็มีเธอเข้ามา ในโลกใบนี้ ทำตา ที่ได้ลอย ไม่เคยรักใครขนาดนี้ ที่หลับตาก็เห็นแล้วทุกที ตอนนี้มันเป็นยังไง ใจมันลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอแต่ที่รู้ ทีว่าเธออยู่ใกล้เธอได้รู้ไหมเธอได้ยินแล้วเข้าใจแต่บอกเธออยู่ไม่ไกล ใช่ เก่งมาก เราไม่ได้เจอกันในใจของฉันก็อยากจะพบเธอ ฉันนี้ใจกันว่ารัก คนนี้ คนเดียวที่ทำให้ฉันเสีย อาการ ไม่ได้สักทีเพราะฉันนี้ก็มี ใจลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอแต่ที่รู้ เธออยู่ใกล้ เอาไว้เป็นใจปริศนา ลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอแต่ที่รู้ ว่าเธออยู่ใกล้ เธอเป็นใคร แต่เธออยู่ข้างใน You like the sunshine. เย้วันนี้เราก็อยู่กันที่ มาร์เก็ตนะคะบรรยากาศก็ญี่ปุ่นมากๆเลยวันนี้เราสนุกกันเต็มที่เลยนะคะพร้อมกันนะคะทุกคน จะมีเธอตลอดไป ขอฉันไว้ ว่าไม่ sunshine ขอฉันไว้ว่าไม่ sunshine เอ๊ เป็นไงสนุกกันไหมคะทุกคน ก็จบไปอีกหนึ่งเพลงนะคะ ก็เหมือนเมื่อกี้มีเสียงเชียร์ดังขึ้นเลยดีใจดีใจดีใจเมื่อกี้แบบมองไปบรรยากาศมันแบบญี่ปุ่นมากเลย มีทั้งไฟมีทั้งแบบโคมนั่นนู่นนี่มีแบบดอกซากุระเนาะตอนแรกหาไม่เจออยู่ไหน
ใช่ก็เห็นซากุระปุ๊บรู้เลย
ใช่รู้เลยเพราะว่าโอ้โหซากุระมันปังมากญี่ปุ่นมากวันนี้เราก็ไม่ได้มากันแค่เพลงของวงเรามีโชว์พิเศษมาด้วยก็เป็นเพลงสไตล์ญี่ปุ่นฟังง่าย ๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองฟังกันเนาะวันนี้ก็ มีไมค์สองตัวพอดี เพราะฉะนั้น member ที่จะมาร้องเพลงพิเศษด้วยกันเนี่ยก็จะมีสองคนนั่นคือ ไอจิ ไอจิไรกันดุไอจิเอ โอ้ยมาเลยผมบอกว่าไอจิแล้ว ขอโทษค่ะทุกคนน่ารักเกินน่ารักเกิน โอเค โอเคเนาะ โอเคค่ะ ก็เรื่องพิเศษก็ค่อนข้างดีก็มีแบบว่าเหมือนโชว์สัตว์เลี้ยงน่ารักด้วยเนาะใครที่มาเดินตรงนี้แล้วก็สามารถไปดูน้องๆกันได้ด้วยนะคะ
แวะซื้อของกินจากตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ต่อเลย
อ๋อโอเค ค่ะรอดูHAPPYTAIL ให้จบก่อนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นชุดการแสดงพิเศษจากพวกเรานะคะไอจิค่ะ เป็นเพลงฮารุค่ะ จากนกอีเลนค่ะ เย้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องได้นะ
อย่าทำหน้าอย่างนั้น あなたは風のように目を閉じては今涙をなく夢のがまぶたを開いてはあなたの目が少しだけ春の匂い。
ขอมือหน่อยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ วันนี้อากาศดีสบายๆนะคะมาฟังเพลงกันชิลๆได้นะ
ใช่ อากาศเย็นสบาย อาหารก็น่าอร่อยมาก
ใช่ ขอบคุณนะคะทุกคน
雲あれの春風の雲綺麗に春風春を待つ。
にはれ花よ咲けさて春のせいの雲燃えてゆく遠くまた遠くまで
จบไปแล้วนะคะกับฮารุ
ใช่
จากเรื่องอะไรนะคะ
จากเรื่องโซโซโนฟีเลนนะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยคือ
คำอธิษฐาน
ในวันจากลา แต่ว่าอย่าเพิ่งลานะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไปไหนกันเพราะว่านี่เพื่อนๆของเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ ยังมีอีกเพลงหนึ่งวันนี้เพลงของเราที่จะมาปิดท้ายก็
เป็นเดบิวต์ของน้องบิวจิด้วย
อ้าววันนี้บรรยากาศมันก็สไตล์ญี่ปุ่นขนาดนี้เราก็ขอปิดท้ายด้วยเพลงเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นจากพวกเรา HAPPYTAIL กันสักหนึ่งเพลงนะคะ ก็จะเป็นเพลงแรกเนาะที่เมื่อกี้อาจจะได้ฟังเป็นภาษาไทยไปแล้ว เรามาฟังเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นกันดูบ้างนะคะ ก็นั่นก็คือเพลงโคอิโนะมาโฮในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะ
จบไปแล้วนะคะกับฮารุ
ใช่
จากเรื่องอะไรนะคะ
จากเรื่องโซโซโนฟีเลนนะคะ หรือว่าชื่อภาษาไทยคือ
คำอธิษฐาน
ในวันจากลา แต่ว่าอย่าเพิ่งลานะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไปไหนกันเพราะว่านี่เพื่อนๆของเราก็ได้กลับมาแล้วนะคะ ยังมีอีกเพลงหนึ่งวันนี้เพลงของเราที่จะมาปิดท้ายก็
เป็นเดบิวต์ของน้องบิวจิด้วยปิงเหรอ
อ้าววันนี้บรรยากาศมันก็สไตล์ญี่ปุ่นขนาดนี้เราก็ขอปิดท้ายด้วยเพลงเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นจากพวกเรา HAPPYTAIL กันสักหนึ่งเพลงนะคะ ก็จะเป็นเพลงแรกเนาะที่เมื่อกี้อาจจะได้ฟังเป็นภาษาไทยไปแล้ว เรามาฟังเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นกันดูบ้างนะคะ ก็นั่นก็คือเพลงโคอิโนะมาโฮในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นค่ะ 気持ちなんで
เพลงสุดท้ายแล้ว
ไม่ทัน
<laughs>
ハピテル変身。
どんなに遠くても頑張って走るよ。絶対諦めない。君にハート、私にちょうだい。
อุ้ยขอบคุณเสียงเชียร์จากทุกคนเลย
ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ก็เมื่อกี้ก็เป็นเพลงโคอิโนมาโฮนะคะ ในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นของพวกเรา ก็เพิ่งจะปล่อยมาได้ประมาณ1 เดือนเพิ่งปล่อยเมื่อต้นเดือนนี้เองเนาะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
จริง
มีทั้งเวอร์ชันภาษาไทยและก็ภาษาญี่ปุ่นเลยค่ะ
จริงจริง
วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่สุดติ่งมาร์เก็ต ใครที่แบบเพิ่งเดินเข้ามานะคะ มารับชมรับฟังยังมีแบบว่าไอดอลท่านอื่นหรือว่ามีการแสดงอื่นๆแล้ววันนี้ก็มีทั้งของกินแล้วก็ช้อปปิ้งเสื้อผ้าน่ารักน่ารักมากมายนะคะ แล้วก็มีน้องหมาด้วยวันนี้น้องหมาเยอะมากน่ารักมากแบบว่าเห็นเลยตัวแต่งตัวจัดเต็มมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ก็สามารถมารับชมมาเดินเที่ยวกันแถวนี้ได้เนาะแล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วก็เช็คอินกันด้วยนะคะ
เออ จริงจริงจริง
อ่ะ
แต่ว่าเราไม่จบแค่นี้เพราะว่าเรายังมีช่องทางการติดตาม
ใช่ ใช่นอกจากเราจะโปรโมทให้กับทางงานแล้วเราขอโปรโมท HAPPYTAIL ด้วยนิดนึงนะ เย้
ก็สำหรับใครนะคะที่ถูกใจกระตุยสุดแสนน่ารักอย่างพวกเรานะคะก็สามารถไปติดตามพวกเราได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook IG TikTok หรือว่า X นะคะพิมพ์เข้าไปว่า HAPPYTAIL Official แต่ว่าถ้าอยากติดตามกระตุยสุดน่ารักคนไหนนะคะก็พิมพ์ชื่อ member แล้วก็ตามด้วยคำว่า HAPPYTAIL ในทุกช่องทางได้เลยค่ะ
เย้ แล้วนอกจากนี้นะคะ เราสามารถรับชมรับฟังเพลงของพวกเราได้ทางไหนบ้างเอ่ย
ถ้าอยากฟังเพลงนะคะ สามารถฟังได้ที่ JOOX Apple Music Spotify แล้วก็ YouTube ค่ะ
ก็มีเพลงของพวกเรา HAPPYTAIL นะคะ ทั้งหมด 6 ซิงเกิลมากกว่า 10 track แน่นอนนะคะ
ใช
มีทั้ง่เวอร์ชันภาษาไทยและก็ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็มี Secret Track ต่างๆ ด้วยสามารถ่เข้าไปรับชมรับฟังกันได้นะคะ
ใช
นอกจากนี้เราก็ยังมีช่อง YouTube เนาะ สามารถ search เข้าไปใน YouTube นะคะว่า HAPPYTAIL Idol นะคะ ก็จะเจอกับช่อง YouTube ของพวกเราก็จะมีทั้งคอนเทนต์ต่างๆ รวมถึง MV ด้วยค่ะ ก็ใครที่ชอบ MV สายตลกเนาะ <laughs> MV HAPPYTAIL ตลกทุกตัว
จริงจริงจริงไม่แปลกอะไรสวยจะตาย
ก็เออเนาะก็ตอนวางพล็อตมันก็สวยอะพอถ่ายจริงมันก็จะแปลก
เออ เราให้เขาไปดูเองดีกว่าเนาะเอออยากดู
นะไม่บอก ว่าตลกยังไง แต่ว่าต้องดูให้จนจบ่เพลงแล้วจะรู้เนาะก็วันนี้ก็ฝากพวกเรา
ใช ใช่
HAPPYTAIL ทุกคนไว้ด้วยนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้พวกเราก็ไม่ได้มีแค่4คนเท่านั้น เรามี member สีเหลืองอีกคนนึงแต่วันนี้ติดภารกิจส่วนตัวเนาะ
ติดภารกิจส่วนตัวใช่
ก็เลยไม่ได้มาร่วมงานด้วยน่าเสียดายมากๆเลยแต่ว่า
จริงจริงจริง
เดี๋ยวต่อไปพวกเราก็จะไม่ได้มี5คนเฉยๆอุ้ย
อุ๊ยอุ๊ยตายเละ
เพราะว่าเราหาเพื่อนมาให้บิวจี้
จริงค่ะ เดี๋ยวน้องจะเหงาเกิน
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วอาจจะรู้เนาะว่าพวกเรามีการประกาศ member ที่ผ่านการคัดเลือกล่าสุดนะคะ ตอนนี้ member ของพวกเรา HAPPYTAIL จะมีทั้งหมด 9 คนนะคะ ยังไงก็ถ้าอยาก่รู้ว่าซิงเกิลต่อไปที่แบบว่า
ใช
9 คนของพวกเราจะเป็นยังไงนะคะฝากกดติดตามในช่องทาง Facebook และ IG ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอถ่ายรูปด้วยกันกับทุกคนหน่อยนะ
หูกระต่ายหูกระต่าย
ทำท่าหูกระต่ายได้ไหมคะ หูกระต่ายหูกระต่าย เย้มีคนทำรอมีคนทำรอน่ารัก
น่ารักมากรู้งานรู้งานเก่งอ่ะทุกคนรู้ใจ
พร้อมไหมพร้อมไหมหูใจนะ 1 2 3ขออีกรอบนะคะกันเสียนะ1 2 3เย้ สุดติงมักกี้ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ยังไงพวกเราก็ยังมีบูธเนาะสามารถไปพบเจอพวกเราได้นะคะ
ได้ หาพวกเราได้ที่กิจกรรมบูธ